สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฮาน่าจะมาแกะกล่องสุ่ม Care Bear วาซันสุ่มละหนึ่งอ่ะกล่องนี้ก็จะมีทั้งหมด 9 ตัวนะคะ เรามาเริ่มที่กล่องแรก แกะเลยแกะเลยลุ้นมากจะได้ตัวอะไรเฮ้ยลุ้นจังเลยอ่ะเสียงมอไซค์เข้าอีห่าโอเคค่ะ เรามาเริ่มแกะกันเลยอ่ะแกะปุ๊บวับสิ่งแรกที่จะเห็นก็คือ prop นั่นเองนั่นก็คือน้องก้อนเมฆต่อไปนะคะ เราก็มาลุ้นสีนี้ สีที่เราจะได้นะคะก็คือ สีฟ้านั่นเองโอ้ยเป็นน้องฝนน้องก้อนเมฆฉันจำชื่อไม่ได้เออประมาณนี้แหละของดีมาก มา เรามาเริ่มกันที่กล่องที่สองกันเลยพี่น้องปองไป มาเริ่มแกะแกะแกะ แกะสิโอ้ยตายคลิปขึ้นมาซาเดียวสูงอ่ะสิ่งแรกที่จะเห็นก็คือ prop น้องดาวจ้า และตัวที่เราอยากเห็นมากที่สุดก็คือตัวนี้เลยทุกคนสีชมพูน้องเรนโบว์เรนโบว์เลนใจ ประกอบเข้ากันก็จะเป็นแบบว่าฉันลอยได้ ขี่ชิงช้าสวรรค์ละหนึ่งไม่ชิงช้าสวรรค์มาสั้น นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน เฮ้ยอันที่จริงแกะมาแล้ว2ตัวแต่ว่าแกะมาให้ดูก่อน2ตัวนี้นะคะ ก็เป็นน้องแบบนั่งเฮลิคอปเตอร์ละหนึ่งแล้วก็มีแว่นตาแว่นใจ เออส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่แกะมาแล้วก็คือนี่เลยจ้า เออสี่ตัวแรกนะคะ เดี๋ยวไปดูที่เหลือกัน